ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วยว่าเป็นปีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีใช้งบประมาณแผ่นดินครบ ยี่สิบ ล้านล้านบาทตั้งแต่บริหารประเทศ ยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ท่านเป็น นายกรัฐมนตรีที่ใช้งบประมาณประเทศแผ่นดินต่อเนื่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย แต่น่าแปลกใจที่ผ่านมา หก ปีเงิน ยี่สิบ ล้านล้านบาทของพลเอกประยุทธ์นั้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้น้อยมาก กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่สภาผู้แทนราษฎรจะกำหนดอนาคตของพี่น้อง ชาวไทย อนาคตที่เราอยากสร้างประเทศของเราหลังจากนี้อย่างไร และอนาคตที่เราหวังจะเห็นประชาชนคนในชาติอยู่ดีมีสุข เสมอภาคกันมากน้อยแค่ไหน งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลค่า สามจุดสาม ล้านล้านบาท ที่จะต้องผ่านสภาแห่งนี้จึงต้องตอบกับพี่น้องประชาชนให้ได้ว่า งบประมาณก้อนนี้จะแก้ปัญหาให้พวกเขาเหล่านั้นได้หรือไม่ และรัฐบาลเข้าใจโจทย์ของการแก้ไขปัญหาของประเทศตอนนี้มากน้อยเพียงใด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากจะเป็นปีที่ประชาชนทุกข์แสนสาหัสแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วยว่าเป็นปีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีใช้งบประมาณแผ่นดินครบ ยี่สิบ ล้านล้านบาทตั้งแต่บริหารประเทศ ยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ท่านเป็น นายกรัฐมนตรีที่ใช้งบประมาณประเทศแผ่นดินต่อเนื่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย แต่น่าแปลกใจที่ผ่านมา หก ปีเงิน ยี่สิบ ล้านล้านบาทของพลเอกประยุทธ์นั้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้น้อยมาก โตเพียง สาม ล้านล้านบาทเท่านั้นครับท่านประธาน จาก สิบสาม ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ท่านยึดอำนาจมาเป็น สิบหก ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การแก้ปัญหาที่ผ่านมาอาจกล่าวได้ว่าเศรษฐกิจไทย ดื้อยาขนาดหนัก นี่คือมหาประยุทธภัย ที่ยิ่งเพิ่มงบประมาณความเชื่อมั่นยิ่งลดลงสวนทางกัน แม้ว่าจะโถมงบประมาณ ลงไป เท่าไหร่เศรษฐกิจก็ไม่เต็ม ไม่กระเตื้อง การแก้ไขปัญหาประเทศต่อจากนี้ถ้าเราจะเดินกันแบบเดิมๆ แก้กันแบบเดิมๆงบประมาณแบบเดิมๆแล้วจะคาดหวังว่าจะได้รับผลลัพธ์แบบใหม่ๆก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าเราจะใส่เม็ดเงิน ลงไปมากเท่าใดก็ตาม สิ่งที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เป็นมหาวิกฤตที่กำลังล้อมประเทศ เป็นมหาวิกฤตที่โลกกำลังปรับตัวและเป็นมหาวิกฤตที่ไทยจะถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยน ในเวลานี้รัฐบาลไทย กลุ่มทรัพยากรของประเทศจำนวนมหาศาลอย่างน้อย ห้าก้อนด้วยกันมีงบประมาณปีหกสี่ สามจุดสาม ล้านล้านบาทมีงบสู้ภัยโควิดจากพรกเงินกู้และพรบโอนงบสองล้านล้านบาทมีเงินนอกงบประมาณอีก สองจุดสอง ล้านล้านบาท บวกลบคูณหารเร็วๆแล้ว เป็นเงินภาษีของประชาชนที่ท่านบีบคอมา สูงถึง เจ็ดจุดห้า ล้านล้านบาท ที่จะสามารถแก้ไขปัญหา ของพี่น้องประชาชนดังที่ผมได้อภิปรายไปหลายครั้ง ว่าเงินจำนวนมหาศาลในวิกฤตครั้งนี้ถ้ารัฐบาลใช้เป็นเราจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ หรืออย่างน้อยก็น่าจะทุเลาความทุกข์ร้อนของคนไทย ได้ไม่มากก็น้อย แต่น่าเสียดายครับท่านประธาน ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาผมนั่งอ่าน งบประมาณปีหกสี่ก็พบว่าเป็นการจัดงบประมาณ เหมือนประเทศไทยไม่มีวิกฤต ไม่ได้ต่างอะไรจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผมเชื่อว่าถ้าชุดความคิดยังเป็นเหมือนเดิมงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังจะออกมาเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง สถานการณ์ประเทศณขณะนี้ เดือนมิถุนายนจะเป็นเดือนสุดท้ายที่ผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเดือนสุดท้าย โดยที่รัฐบาล ยังไม่ได้ประกาศมาตรการรองรับใดๆ เดือนกรกฎาคมก็จะเป็นเดือนสุดท้ายที่พี่น้องเกษตรกรกว่าเจ็ดล้านครัวเรือนรับเงิน ห้าพัน บาทครบสามเดือน ส่วนกลุ่มคนเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุคนพิการกว่า หกจุดเจ็ด ล้านคนจะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาทเดือนหน้าเป็นเดือนสุดท้ายเช่นเดียวกัน สำหรับลูกหนี้รายย่อยครับท่านประธานที่พักชำระหนี้กับธนาคารไว้อีกกว่า สิบห้า ล้านรายก็จะต้องเริ่มกลับมาจ่ายหนี้ในเดือนกันยายนกลุ่มคนที่จะตกงานกว่า แปด ล้านคนและน้องๆนักศึกษา จบใหม่ที่อาจจะหางานไม่ได้อีก ห้าแสน คน ถ้าบวกลบคูณหารเร็วๆแล้ว เราอาจพบว่ามีคนกว่า สามสิบ ล้านคนประชาชนกว่าครึ่งค่อนประเทศที่กำลังจะจมหายไปต่อหน้าต่อตาพวกเรา ซึ่งถ้าพวกเขาจมไปแล้วโอกาสที่เขาจะกลับมาฟื้นยืนอีกครั้งเป็นเรื่องที่ยากมาก และนี่คือความท้าทายเบื้องต้นที่กอง อยู่ตรงหน้าพวกเรา ซึ่งรายจ่าย ของงบประมาณ จะชี้ชะตาประเทศโดยมีชีวิตของคนเหล่านี้เป็นเดิมพัน ในขณะที่สถานการณ์ความยากจนความเหลื่อมล้ำเหล่านี้กำลังก่อตัวขึ้นรายได้ของรัฐบาลเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน สำนักงบประมาณของรัฐสภาแห่งนี้ได้ประเมินไว้ ว่าการจัดเก็บรายได้ภาษีของรัฐจะหลุดเป้า หลุดเป้าถึงปีละ สามจุดห้า แสนล้านครับท่านประธานทั้งปี หกสิบสาม และปี หกสิบสี่ รวมกัน สอง ปีเป็นมูลค่าถึง เจ็ดแสนล้านบาท ผมฟังแล้วขนหัวลุก จึงไปดูข้อมูลการจัดเก็บภาษีที่เกิดขึ้นจริงในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมาของปีนี้ ก็พบว่าการจัดเก็บภาษีของรัฐบาลหลุดเป้าจริง ถึง สองแสนล้านบาทเข้าไปแล้ว ทั้งสรรพากร ทั้งสรรพสามิต ทั้งศุลกากร หลุดเป้าหมดครับ นี่คือตัวเลขที่เกิดขึ้นจริง นี่คือสถานการณ์จริง ที่ไม่สอดคล้องกับสมมติฐานที่ใช้ในการคำนวณ คาดการณ์รายได้ของรัฐบาล เพราะฉะนั้นเมื่อ รายได้หลุดเป้าก็ต้องกู้เพิ่ม จากที่ประกาศประมาณการไว้ว่าขาดดุลงบประมาณเบื้องต้นปีนี้ หกแสนล้านบาท ถ้ารายรับปี หกสิบสาม หลุดเป้า รายรับปี หกสิบสี่ หลุดเป้า ดีไม่ดีรัฐบาลอาจจะต้องหาเงินเพิ่ม แล้วก็อาจเตรียมตัวที่จะต้องกู้เพิ่มอีกมากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท ผมอภิปรายมาถึงจุดนี้หวังว่าทุกท่านจะเห็นพ้องต้องกันว่าสถานการณ์ทั้งรายจ่าย และรายได้นั้น ของประเทศ หนักหนาสากรรจ์ มากอยู่ทีเดียว การใช้จ่ายในแต่ละเม็ดแต่ละหน่วยต้องคุ้มค่าตอบโจทย์สถานการณ์และตรงกับนิยามความมั่นคงรูปแบบใหม่ที่ได้เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่เวลาของเรือดำน้ำ ไม่ใช่เวลาของสไตรเกอร์ไม่ใช่เวลาของกระสุนปืน ไม่ใช่เวลาของการสร้างถนนไม่ใช่เวลาของการทำป้ายไม่ใช่เวลาของการติดกล้องไม่ใช่เวลาของการจัดสัมมนา แต่เป็นเวลาของวัคซีนเป็นเวลาของการสร้างงานเป็นเวลาของความมั่นคงทางสาธารณสุขเป็นเวลาของความมั่นคงทางอาหารเป็นความ เป็นเวลาของความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม รัฐบาลคือความหวังสุดท้ายของประชาชน ประเทศชาติจะรอดได้รัฐบาลต้องใช้เงินเป็น หาเงินเป็นแล้วก็ต้องกู้เงินเป็น ทรัพยากรที่ มีอยู่รัฐบาลต้องจัดการให้ดีประชาชนถึงจะมีความหวัง แล้วประชาชนจะหมดหวังหรือสิ้นหวังกับงบประมาณฉบับนี้เรามาลองทดสอบกันดูครับท่านประธาน ถ้า ประชาชนที่ฟังอยู่ทั่วประเทศเป็นกลุ่มพี่น้องแรงงานนอกระบบ ที่ใช้ชีวิตกันอย่างไม่มีหลักประกัน และได้รับผลกระทบจากการปิดเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมา สามัญสำนึกของผมก็บอกว่างบประมาณของกระทรวงแรงงานนั้น น่าจะต้องเพิ่มขึ้น และมีโครงการที่จะช่วยเหลือให้พี่น้องนอกระบบให้เข้าสู่ในระบบ มีหลักประกันชีวิต มีโครงข่ายทางสังคมรองรับ แต่ผม ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องแรงงานด้วยครับงบประมาณของกระทรวงแรงงานถูกลดลงถึง สามพัน ล้านบาท และไม่มีแผนโครงการที่จะช่วยนำพี่น้องเข้าสู่ระบบแต่อย่างใด สำหรับพี่น้องที่กำลังจะตกงานและจะต้องหางานใหม่กว่า แปด ล้านคนทั่วประเทศ ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ หน่วยงานสำคัญจากกรมกรมการจัดหางานหรือกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้รับงบประมาณ น้อยลงทั้งสองกรม สำหรับพี่น้องที่อาจจะใช้ประกันสังคมไม่ได้อีกต่อไป และก็ต้องมาใช้สิทธิประโยชน์บัตรทองมากขึ้น สามัญสำนึกของผม ก็บอกว่าน่าจะมีงบประมาณอุดหนุนกองทุน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะมารองรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยและไม่มีงานทำผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับเงินอุดหนุนบัตรทองก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามสถานการณ์เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่ก็เป็นไปแล้ว ถ้าประชาชนที่ฟังอยู่ทั่วประเทศ เป็นคนที่เคยหวังพึ่งระบบ เอ ไอ ของรัฐบาล และทุลักทุเล กับการขอเงินเยียวยา ห้าพัน บาท รอแล้วรออีกในการลงทะเบียนเป็นเดือนๆในขณะที่ ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างสิงคโปร์ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันหลังที่คอรมออนุมัติในการโอนเงินช่วยเหลือตรงกับพี่น้องประชาชนของเขาทุกคน ผ่านโครงข่ายดิจิตอลที่เหมือนเป็นสะพานเชื่อมรัฐกับประชาชนไว้ด้วยกัน ข่าวดีก็คือกระทรวงดิจิทัลเป็นกระทรวงที่ได้รับงบประมาณเพิ่มมากที่สุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามัญสำนึกของผมก็บอกว่าน่าจะมีงบประมาณอะไรสักอย่าง ที่จะมาต่อยอดจากเราไม่ทิ้งกัน ทำ Digital Wallet ทำ Smart ไอ ดี Card ที่ทำให้รัฐบาลสามารถแก้ปัญหานี้ได้ดีกว่าเดิม ทั่วถึงกว่าเดิม รวดเร็วกว่าเดิม แต่เกิดเหตุถ้าเกิดเหตุที่ รัฐบาล ต้องประกาศปิดเมืองอีกครั้ง แต่ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับไม่มีงบประมาณโครงการเหล่านี้อยู่ในงบปี หกสิบสี่ หรือถ้ามีก็ไม่มี ตัวชี้วัดที่แน่นอน ถ้าประชาชนที่ฟังอยู่เป็นพี่น้องชาวภาคเหนือ ที่ได้รับผลกระทบ จากปัญหาไฟป่า ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมกับปัญหาวิกฤตในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ปีนี้งบประมาณแผนยุทธศาสตร์จัดการมลพิษ และสิ่งแวดล้อมแทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลย ส่วนงบของการแก้ไขปัญหาไฟป่านั้นเพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบ ล้านบาท แต่ตัวชี้วัดไม่ได้เพิ่มขึ้น ตามงบประมาณด้วย นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่พี่น้องชาวภาคเหนือจะต้องทุกข์ทรมาน กับปัญหาเดิมๆ หรืออาจจะแย่กว่าเดิมเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ถ้าพี่น้องที่ฟังอยู่เป็นพี่น้องชาวอีสาน ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง พร้อมปัญหาโควิด ถึงแม้งบประมาณปีนี้กรมชลประทานจะได้งบประมาณเพิ่มมากถึง แปดพัน ล้านบาท แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่างบประมาณนั้น จะสะท้อนความรุนแรง ของวิกฤตภัยแล้งในประเทศ การรวมศูนย์ของงบประมาณ และการเน้นการเยียวยามากกว่าการป้องกันไม่ต่างอะไรจากที่ผมเคยได้อภิปรายไปเมื่อปีที่แล้ว ถ้าประชาชนที่ฟังอยู่เป็นพี่น้องภาคใต้ ที่รายได้จากการท่องเที่ยวหายไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสบปัญหาราคายางตกต่ำเพราะส่งออกไม่ได้พร้อมกับปัญหาโควิด โดยสามัญสำนึกของผมแล้วก็คิดว่ากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ควรจะมีแผนการมีการประมาณการที่สะท้อนกับสถานการณ์จริง แต่กลับเป็นเช่นนั้นไม่ครับท่านประธานแผนงานบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว เจ็ดพัน ล้านบาท เป็นงบสร้างถนนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งบการท่องเที่ยวแต่เอามาสร้างถนน แถมตัวชี้วัดสมมติฐานที่ใช้ยังคาดว่าการท่องเที่ยวปีนี้ยังจะโตอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็ยังจะโตอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพี่น้องชาวใต้ก็รู้ดีว่าเป็นสมมติฐานที่ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ในทางกลับกันผมดีใจที่ท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อกี้ ได้ออกมาประกาศว่าจะเน้นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ การท่องเที่ยวเกี่ยวกับการแพทย์ ซึ่งเป็นนโยบายที่น่าสนใจเป็นนโยบายที่น่าสนับสนุน แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีงบประมาณก้อนไหนที่เพียงพอกับภารกิจที่ท่านได้ประกาศไว้ นี่เป็นตัวอย่าง ห้าตัวอย่างที่ผมใช้ทดสอบ ว่างบประมาณปีนี้จะสร้างความหวังหรือจะทำให้ประชาชนสิ้นหวัง ประชาชนก็คงจะเป็นคนที่ตอบคำถามนี้ได้เป็นอย่างดี อีกคำถามหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะอยู่ในใจของใครหลายๆคน ว่างบประมาณของประเทศมากมายขนาดนี้ ทำไม ถึงไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ได้ ทำไมไม่มีงบเพียงพอให้รัฐได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และใช้ประโยชน์ให้เกิดการพัฒนาได้จริง เพื่อที่จะตอบสนองสถานการณ์ให้ทันเหตุการณ์บ้านเมืองเลยหรือ คำตอบสั้นๆก็คืองบประมาณของประเทศเราเป็นงบประมาณข้าราชการครับ ไม่ใช่เป็นงบของประชาชน ถ้าท่านดูจากสไลด์นี้ก็จะเห็นว่างบประมาณประเทศ สามจุดสาม ล้านล้าน เราสามารถที่จะใช้ได้จริงๆก็คือแค่สีส้มหนึ่งล้านล้านเท่านั้นเพราะงบประมาณนั้นมีภาระผูกพันอยู่แล้วอันได้แก่ค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐ สวัสดิการตามกฎหมาย ดอกเบี้ยและเงินต้น เงินอุดหนุนท้องถิ่นแล้วก็งบผูกพัน งบประมาณที่สามารถโยกย้ายมีความยืดหยุ่นในการแก้ปัญหาสถานการณ์ประจำปีนั้นของประชาชน มี น้อยกว่า ย้ำนะครับน้อยกว่าค่าใช้จ่ายบุคลากรของภาครัฐเสียอีก นี่แสดงให้เห็นเลยว่ารัฐราชการไทยนั้นอุ้ยอ้ายมากน้อยเพียงไร ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ทดสอบรัฐบาลว่าใช้เงินเป็นหรือใช้เงินไม่เป็น ไขมันของงบประมาณนั้นอยู่ที่ตรงไหนแต่สิ่งที่คนไทยต้องการมากกว่าไม่แพ้กันในขณะนี้ก็คือรัฐบาลที่หาเงินเป็น อย่างที่ผมได้เรียนไว้เบื้องต้นแล้วครับว่าต่อจากนี้ไปการหาเงินการหารายได้ของรัฐบาล จะทำได้อย่างลากยากลำบาก การเก็บภาษีรายได้ของรัฐวิสาหกิจมีความเป็นไปได้ที่น่าจะหลุดเป้า อีกทั้งสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ฐานภาษีสำคัญต่างๆอันได้แก่ภาษีแวต ภาษีเงินได้นิติบุคคลและภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คงจะได้รับผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจทั้งไทยและเทศ ล่าสุดการที่ระบบเศรษฐกิจเราพึ่งพาส่งออก และการท่องเที่ยวมากเกินไปเมื่อส่งออกลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยไม่ได้เลยเศรษฐกิจก็ต้องซบเซาเป็นธรรมดาแล้วรัฐก็จะขาดรายได้ต่อเนื่องเป็นลูกโซ่เป็นวงจรอุบาทต่อๆกันไป ท่านประธานครับโลกข้างหน้าคือโลกที่เราจะต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะมหาวิกฤตครั้งนี้ทุกประเทศต่างบอบช้ำด้วยกันทั้งสิ้น ระเบียบโลกใหม่คือโลกไร้ระเบียบ New World Order คือ No World Order ประเทศไทยมีความจำเป็นที่จะต้องสร้าง supply chain ใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆให้เศรษฐกิจของประเทศเข้มแข็งจากภายในทดแทนการกินบุญเก่าของอุตสาหกรรมเก่าๆที่เราเคยพึ่งพามาตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา รวมถึงการหา ฐานภาษีใหม่ๆที่จะช่วยเพิ่ม รายได้กับรัฐบาลที่ถังแตก การกระจายอำนาจจะเป็นหัวหอกสำคัญที่จะปลุกศักยภาพและเศรษฐกิจไทยทรัพยากรไทยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ให้กระจายไม่กระจุก งบประมาณสิทธิทำกินและอำนาจ รัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องจริงจังกับสามเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นรัฐบาลจะไม่สามารถหาเงินเพื่อที่จะมารองรับการใช้จ่ายอันมหาศาลในอนาคตอันใกล้ การจะหยิบยืมเงินหรือขอความช่วยเหลืออะไรจากใครก็คงไม่ได้ง่ายนัก เพราะฉะนั้นงบปี หกสิบสี่ จะต้อง ช่วย สร้างฐานรายได้ใหม่ให้กับรัฐบาล หนึ่ง การสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ในเรื่องการสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนั้นผมดูในงบ แผน พัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต เก้าร้อย ล้านบาท อุตสาหกรรมที่รัฐส่งเสริมได้แก่ดิจิตอลและ Artificial Intelligence เทคโนโลยีอาหาร เครื่องมือแพทย์ ก็เป็นอุตสาหกรรมที่น่าส่งเสริมครับ แต่งบประมาณที่ได้เป็นเพียงเศษเสี้ยวเดียวของยุทธศาสตร์การสร้างความสามารถในการแข่งขัน ใน เก้าร้อย ล้านบาทนี้โครงการก็เน้นจัดอบรมสัมมนา ไม่ได้มียุทธศาสตร์ส่งเสริมเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ต่อยอดกับอุตสาหกรรมในประเทศ เช่นรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งจะช่วยให้เราได้ห่วงโซ่อุปทานการผลิตแบตเตอรี่ไปด้วย หรือส่งเสริมการผลิตชิปสำหรับ Precision Farming Agritronics ที่ต่อยอดจากอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศ พอผมไปดูในงบของกระทรวงเกษตรเพิ่มเติมก็ไม่เห็นแม้แต่โครงการเดียวของกระทรวงเกษตรที่มีคำว่าการทำเกษตรแม่นยำหรือ Precision Farming หรือถ้ามีการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้แทรกอยู่ในโครงการอื่นๆก็คงเป็นการซื้อของมาใช้เท่านั้นรัฐบาล ไม่ได้มีมาตรการใดๆว่าจะทำให้เทคโนโลยีการเกษตรเหล่านี้ เกิดขึ้นในประเทศไทยโดยคนไทยเพื่อคนไทยได้อย่างไร ทุกวันนี้รายได้ก้อนใหญ่ที่สุด ของรัฐบาลก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก็บได้ปีละ แปดแสนล้านบาทครับท่านประธาน ซึ่งปัญหาก็คือการพึ่งพาภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นเป็นการหารายได้จากพี่น้องรากหญ้า จากฐานของพีระมิด เพราะเป็นภาษีที่จ่ายไปกับการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งเราทุกคน ต้องจ่ายอยู่แล้วซื้อแปรงสีฟันก็ต้องจ่ายซื้อกาแฟก็ต้องจ่าย เรามีความจำเป็นที่จะต้องเริ่มหาฐานภาษีใหม่ๆจากยอดพีระมิด นายทุนทั้งหลายไม่ว่าจะไทยหรือเทศ อันได้แก่ ภาษี e-service ภาษีรายได้ ภาษีหักหน้าที่จ่าย หรือภาษีมูลค่าเพิ่ม แพลตฟอร์มดิจิทัลต่างประเทศ ซึ่งหลายบริการโกยเงินกลับไปจากคนไทย โดยไม่ต้องเสียภาษี เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ บี โอ ไอ มีให้กับนายทุนต่างชาติ เราอาจจะต้องมาทบทวนภาษีที่ทำให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ เช่นภาษีเหมือง ภาษีขยะ ภาษีมลพิษ และภาษีสารเคมีเป็นต้น เราอาจต้องกลับมาทบทวนรัฐวิสาหกิจว่ายังแข่งขันได้และเป็นแหล่งรายได้ของรัฐบาลหรือไม่อย่างไร สาม การกระจายอำนาจสู่การคลังท้องถิ่น ในด้านการปกครองเราต้องกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นมากขึ้น โดยเฉพาะอำนาจทางการคลัง เพื่อให้รัฐไทยหาเงินได้เองมากกว่านี้ และตอบสนองความต้องการของประชาชนในทันท่วงที ทุกวันนี้ท้องถิ่นเก็บภาษีได้เองเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ จากภาษีที่ดิน ภาษีป้าย ภาษีบำรุงท้องถิ่น อากรฆ่าสัตว์ ที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรอเงินอุดหนุนจากส่วนกลาง แล้วเงินจากส่วนกลาง สามแสนล้านบาทนั้น สองในสาม หรือ สองแสนล้านบาท ก็ผ่านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กำหนดมาแล้วว่าให้อปท.ต้องเอาเงินไปทำอะไร เช่น เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพคนพิการ ดังนั้นอปท.จึงเหมือนที่ผ่านงบประมาณเท่านั้นเอง ไม่ได้มีความอิสระในการตอบสนองต่อความต้องการของคนในพื้นที่แต่อย่างใด นอกจากนี้อปท.ยังไม่มีอิสระทางการคลังที่จะเอาเงินฝากสะสมไปใช้หรือนำไปกู้เงิน เพราะมีกฎระเบียบจากส่วนกลางมากมายที่เป็นอุปสรรค และต้องสำรองเงินไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลอาจจะมองว่าต้องควบคุมการคลังของอปท.อย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันคอร์รัปชันหรือการก่อหนี้จนล้มละลาย แต่ผมมองว่าถ้าท้องถิ่นได้เก็บเงินของตัวเอง บริหารเงินของตัวเอง จะช่วยพัฒนาส่งเสริมเศรษฐกิจของพวกเขา ที่สำคัญของคนในท้องถิ่น และเข้ามามีส่วนร่วมกำหนดนโยบายและตรวจสอบมากขึ้น จะทำให้ประชาธิปไตยของเราแข็งแรงขึ้น และคอร์รัปชันน้อยลง ท่านประธานครับ สิ่งสุดท้ายที่จะฝากไว้กับรัฐบาลในกรณีที่ใช้เงินก็ไม่เป็น หาเงินก็ไม่เป็น ก็คือวิกฤตครั้งนี้เราคาดหวังความช่วยเหลือจากต่างประเทศ เหมือนในอดีตไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าลำบากกันทั้งประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้ว ตอนนี้ทั้งโลกออกมาตรการการคลังเพื่อรับมือกับโควิด ส ร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้านบาททั่วโลก ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ มีศักยภาพที่จะช่วยเหลือเพียงแค่หนึ่งในเก้าของปริมาณทั้งหมดเท่านั้น และตอนนี้ก็มี เก้าสิบ กว่าประเทศทั่วโลกที่ขอกู้ ไอ เอ็ม เอฟ ในวิกฤตครั้งนี้เราจะหาเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ จากต่างชาติไม่ง่ายอีกต่อไป เราต้องคิดเผื่อไว้ว่าการรองรับระเบียบโลกใบใหม่ตรงนี้จะทำกันอย่างไร โดยสรุปครับงบประมาณที่ ผมจะเห็นชอบ จะต้องสะท้อนว่ารัฐบาลใช้เงินเป็น หาเงินเป็น แล้วก็กู้เงินเป็น การใช้เงินของรัฐบาลจะต้องเตรียมสวัสดิการ โครงข่ายความคุ้มครองทางสังคม ให้เพียงพอกับความเดือดร้อนของประชาชนในมหาวิกฤตครั้งนี้ และรัฐบาลจะต้องใช้จ่ายเพื่อที่จะสร้างอุตสาหกรรมแห่งโลกอนาคตไม่ใช่แค่การตัดถนน สองแสนล้านกว่าบาท การหาเงินให้เป็นนั้น รัฐบาลต้องกระจายอำนาจให้การคลังท้องถิ่นจัดเก็บรายได้และบริหารเงินได้เองมากขึ้นและต้องหารายได้จากภาษีให้มากขึ้นจากคนบนยอดพีระมิดไม่ใช่คนรากหญ้าไม่ใช่คนฐานพีระมิด การกู้เงินให้เป็นนั้นรัฐบาลต้องบริหารให้เกิดความน่าเชื่อถือ สร้างเสถียรภาพให้กับประเทศและกู้มาสร้างรายได้ให้กับประเทศถ้ารัฐบาลกู้ มาเพื่อคอร์รัปชันแบ่งเค้กกินกันเอง กู้และประเทศไม่เกิดรายได้ประเทศ ก็ไม่น่าเชื่อถือดอกเบี้ยก็จะยิ่งแพงแล้วถ้ารัฐบาลยังหันมาปราบปรามประชาชนของตัวเองที่เห็นต่าง จนเกิดความไร้เสถียรภาพ เศรษฐกิจก็จะยิ่งวิกฤตเข้าไปใหญ่ กลับไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ได้อยู่ในห้องนี้ ว่าท่านจะแก้ปัญหา วิกฤต ปัญหา ความทุกข์ร้อนของประชาชนเหล่านี้ได้อย่างไร งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอ่านดูแล้วร่างมาเหมือนประเทศไม่ได้อยู่ในวิกฤต โลกปรับแต่ไทยไม่เปลี่ยน ประเทศเผชิญมหาวิกฤตรุมเร้าตั้งแต่รัฐบาลยังเก็บเงินใส่กระเป๋า เหมือนไม่มี อะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ผมจึงไม่สามารถเห็นชอบกับร่างพรบงบประมาณปี หกสิบสี่ ในวาระหนึ่งนี้ได้ครับ และทั้งหมดนี้คือการปรับเปิดภาพรวมของงบประมาณปี หกสิบสี่ ด้วยเวลาที่มีจำกัดผมไม่มีโอกาสที่จะเจาะลึกในสิ่งที่ผมได้โหมโรงไป แต่สสพรรคก้าวไกลจะมารับไม้ต่อจะมาอภิปรายเสริมเพิ่มประเด็นที่ผมได้เปิดไว้แล้ว มาฟังงบการวิจารณ์งบประมาณแรงงานที่จะถูกอภิปรายโดยแรงงานตัวจริงเสียงจริง งบประมาณ เอส เอ็ม อี ที่จะถูกอภิปรายด้วย เอส เอ็ม อี ตัวจริงเสียงจริง งบประมาณสาธารณสุข ที่จะถูกอภิปรายโดยนายแพทย์ตัวจริงเสียงจริง งบประมาณเกษตร ที่จะถูกอภิปรายโดยโดยเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงขอให้ประชาชน รอติดตามชมครับพวกเราจะรักษาผลประโยชน์ของพวกท่านให้มากที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ขอขอบพระคุณครับ